ค่ะไปดูภารกิจนะคะในการกวาดล้างเรื่องราวของอาชญากรรมกันบ้างนะคะโดยกองกำลังผาเมืองค่ะได้สกัดกั้นกลุ่มขบวนการลักลอบนำรถจักรยานยนต์ค่ะข้ามชายแดนในพื้นที่ของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ กองร้อยทหารม้าที่สามหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้จัดกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรโดยได้ตรวจพบนะคะกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณหกคน กำลังพยายามลักลอบนำรถจักรยานยนต์จำนวนสามคันค่ะออกนอกราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรพบที่บริเวณท่าข้ามเวียงหอมสองบ้านเวียงหอมตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ทางหน่วยนะคะจึงได้แสดงตัวเพื่อเข้าตรวจสอบกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้มีการทิ้งรถจักรยานยนต์แล้วก็วิ่งหลบหนีข้ามแม่น้ำแม่สายนะคะไปยังฝั่งประเทศเมียนมาหน่วยค่ะจึงได้ทำการตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวนทั้งสามคันนะคะนำส่งไปยังสถานีตำรวจภูธรแม่สายเพื่อเป็นการดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ